สวัสดีค่ะ อยู่ในคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคม คลิปนี้นะคะเป็นของชาวราศีเมษ เมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ อืม เห็นไพ่เมษแล้วชื่นใจขึ้นมาหน่อย หลังจากที่มีไพ่หนักๆมาของหลายราศีแล้วเนาะ แต่เมษก็ชื่นใจได้นิดนึงนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ทั้งหมด อ่า เพราะอะไรมาดูกันค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ที่ดีเป็นไพ่แสดงความยินดีนะคะ หมายถึงว่าเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย ดิฉันคิดว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาหรือเกิดอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมาที่ทำให้เหมือนกับมันร่อแร่ร่อแร่นะคะ หรือว่ามันจะเริ่มมีปัญหาอะไรแล้วแต่เนี่ยนะคะ แต่เดือนเนี้ยนะคะ มันเหมือนกับสถานการณ์มันเริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ ถ้าเป็นคนก็คือเริ่มฟื้นไข้ละนะคะ หรือว่าได้ยาถูกถูกกับโรคนะคะ สามารถที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาดีนะคะ แล้วก็เหมือนกับสามารถที่จะกลับมาคุยกันใหม่ในเรื่องความรักนะคะ กลับมาถ้าคนมีครอบครัวเนี่ยหมายถึงช่วงนี้อาจจะเป็นโอกาสจังหวะที่ดีที่จะได้เปิดใจแล้วคุยกันแบบจริงๆจังๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งวางใจได้ทั้งหมดนะคะ เพราะเหมือนกับควันหลงอะนะคะ หรือว่า เอ่อ ปัญหาและเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันยังมี ยังมีกันอยู่อีกนะคะ ยังมีเรื่องยังเกิดขึ้นอีกนะคะ เพียงแต่ตอนนี้ดิฉันคิดว่าคุณน่าจะเหมือนรู้ล่วงหน้านะคะ มีประสบการณ์ในการรับมือแล้วรู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ อันนี้ใช้ได้สำหรับทั้งคนมีครอบครัวและไม่มีครอบครัวนะคะ ถ้าคนมีครอบครัวก็คือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราได้ปรับความเข้าใจกัน เราได้เปิดใจกันนะคะ หรือว่าเรื่องราวที่มันเปิดเผยที่มันคาราคาซังมาเนี่ย ตอนนี้มันมันชัดเจนขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะรู้ว่าจะต้องจัดการกับมันยังไง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งที่เราเหมือนกับเรา เอ่อ เขาเรียกเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ย เป็นเพราะว่าความชัดเจนมันยังไม่มีนะคะ เดือน เดือนนี้นะคะ หรือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ หรือภายในเดือนนี้ก็ได้นะ มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาที่ทำให้คุณแบบ ที่จากไม่มั่นใจที่คิดไปเองคาราคาซังไปเองเดือนเนี้ย มันเริ่มเกิดเหตุการณ์ที่โอเคขึ้นละนะคะ โอเคขึ้นไม่ได้หมายความว่าดีนะ แต่เหมือนกับว่ารู้ความจริงแล้วจะได้แก้ไขได้ถูกต้องอะค่ะ นะคะ มันก็เลยมีเบาใจถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ว่าทำให้เราสบายใจขึ้น เรารู้ว่าเราต้องจัดการกับมันยังไง สำหรับคนมีครอบครัวนะ อันเมื่อกี้สำหรับคนที่เหมือนเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มคบกัน หรือว่าเพิ่งเริ่มชอบกัน เริ่มเป็นแฟนกันเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้น รวมถึงในช่วงต้นเดือนนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่เหมือนกับทำให้คุณตกใจอะนะคะ แล้วก็ไม่คาดคิด หรืออาจจะคาดคิดไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่มั่นใจว่ามันใช่ไม่ใช่นะคะ มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ทำให้คุณรู้แล้วว่าต้องทำยังไง คือดีใจที่รู้ว่าเราจะรับมือกับมันยังไงนะคะ อ่า ไพ่คนที่เข้ามา ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่อยากจะบอกว่าลักษณะหน้าไพ่ดูออกงงงไหมอืม งงงก็คือเจ้า เอ่อ ไม่ใช่เจ้าชะตาคนที่เป็นคู่ของเราเนี่ยนะคะ ดิฉันคิดว่าเขาอะอาจจะจัดการแก้ไขปัญหาได้ดีสู้เราไม่ได้นะ คือพอเกิดปัญหาด้านความรักขึ้นมาแล้วเนี่ย ทุกกรณีนะคะ ที่จะนำมาซึ่งทำให้ความรักมีปัญหาเนี่ย ถ้าคุณปล่อยให้คู่ของคุณเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่อง เป็นตัวดำเนินจัดการเนี่ย ปัญหานี้จะถูกแก้ไขไม่ได้เลย คือไม่ไปไหน เหมือนกับเขาไม่รู้จะแก้ไขยังไง เขาไม่รู้จะจัดการปัญหาด้านความรักของเรายังไงนะคะ ไม่ยังไม่ได้ขึ้นมาว่ามีใครอื่นเลยนะ เข้ามาในเรื่องความรักของคุณ อาจจะแปลว่าทุกอย่างก็ได้ที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ได้ไพ่อุ่นใจ คือคู่ของคุณเนี่ย เขายังอยากจะไพ่นี้เป็นไพ่แทนตัวแทนของครอบครัวอยู่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาไม่รู้จะจัดการยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ๆคือ เขายังอยากจะรักษาความเป็นครอบครัวไว้ ยังอยากจะรักษาการมีกันและกันไว้นะคะ กรณีคนมีครอบครัวอยากรักษาครอบครัวไว้ กรณีของคนที่ไม่ได้เป็นครอบครัว เขาก็ยังอยากจะรักษาสัมพันธภาพของคุณกับเขาไว้ เพียงแต่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาจะจัดการกับปัญหาที่เจอยังไง เช่น ถ้ากรณีมีคนอื่นเข้ามาเนี่ย คือคนเรามันเผลอหลงกันได้นะคะ เขาไม่รู้ว่าจะตัดความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายหนึ่งไปได้ยังไงนะคะ หรือว่าจะปลีกตัวออกมาได้ยังไง เช่นกันนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่ง ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นสัมพันธภาพที่เกิดขึ้นนะคะ ดิฉันคิดว่าในช่วงต้นเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมามันแปลว่าเปราะบางนะคะ แปลว่าเปราะบาง แปลว่ามีโอกาสอย่างที่ดิฉันบอกว่าดูเด็กถือเหรียญด้วยปลายนิ้ว มีโอกาสที่จะหล่นลงไปได้ตลอดเวลาเลยในเบื้องต้นนะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดให้เขาเป็นผู้จัดการปัญหาเนี่ย คือเหมือนกับแก้ไขไม่ถูกจุดอะนะคะ แก้ไขแบบเด็กๆ แก้ไขแบบเหมือนขายผ้าเอาหน้ารอดนะคะ หรือว่าเอาตัวรอดไปวันๆหนึ่งอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้หรอก มันช่วยไม่ได้ คุณจึงจำเป็น ที่จะต้องเป็นผู้เข้าไป ดูแลและจัดการนะคะ เพราะว่าดิฉันคิดว่าถ้าเห็นไพ่แบบนี้เหมือนกับคุณน่าจะรู้วิธีการแล้วว่ากับความรักครั้งเนี้ยคุณจะ คุณจะแก้ไขสถานการณ์ของปัญหาความรักที่เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ คือไพ่ของเมษเนี่ย มัน มันเป็นไพ่ที่มีปัญหาก็จริงนะ เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นมาว่าเกิดขึ้นแบบค่อนข้างรุนแรงหรือว่าน่าตกใจอะ แต่เหมือนเมษเนี่ยยังเรียกว่าคู่ของเราอะยังให้ความร่วมมือในการที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยกันนะคะ อ่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไพ่ใบนี้เนี่ย ลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ ดิฉันเคยตั้งชื่อเขาไปแล้วว่าจำใจจากเนี่ย ดิฉันคิดว่า ถ้ากรณีเขา มีคนอื่นเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่ถ้าคุณเข้าไปแก้ไขและจัดการนะ แต่อยากจะให้คุณแก้ไขและจัดการด้วยแบบมีสตินะคะ ไม่หักหามน้ำใจกันเกินไปนะ ดิฉันคิดว่าเขาอาจจะตัดใจจากกันได้ กันและกันนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ใบนี้ มันเป็นตัวแทนของคนที่ เอ่อ ศักดิ์ต่ำกว่า หรือจะแปลว่ากิ๊กก็ได้ เมียน้อยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่ถูกต้องอ่ะ ไม่ใช่คนแรกนะคะ เขาอาจจำเป็น อาจจะยังมีความรักอยู่ก็ได้นะคะ เขาอาจจะยังชอบอยู่ ยังหลงอยู่ ยังรักอยู่ แต่จำเป็นที่จะต้องสละ จำเป็นที่จะต้องจากกันนะคะ เพราะคุณเข้าไปขัดขวางความรัก เพราะคุณเข้าไปจัดการไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าไปทำอะไรเลย อยู่เฉยๆให้เหมือนเวลามันรักษาตัวเองเนี่ย มันไม่ มันไม่ดีขึ้นนะคะ บางสถานการณ์บางราศีไพ่ขึ้นเช่นนั้นจริงๆว่าให้นิ่งๆ ให้รอเวลา ให้มันชัดเจนแล้วค่อยเข้าไปแก้ไข แต่อย่างไพ่ของคุณเนี่ย มันขึ้นมาเลยว่าคู่ของคุณน่ะ เขาไม่สามารถที่จะ จะเข้ามาดูแลความรักเนี่ยด้วยตัวเขาเองได้ คุณต้องเป็นผู้เข้าไปทำ ถ้าเขาทำได้เขาก็ทำแค่เหมือนกับเป็นการพูดลอยๆอ่ะ หรือทำอะไรที่มันหลักลอย ไม่เป็น ไม่เป็นเนื้อเป็นหนัง ไม่มี ไม่มีโอกาสที่จะเป็นจริงขึ้นมานะคะ เพราะว่า หนึ่งก็คืออาจจะเพราะเขายังมีใจอยู่นะ ต่อถึงแม้ว่าเขายังอยากจะให้ สถาบันครอบครัวหรือการเป็นครอบครัวยังดำรงอยู่ก็ตามเนี่ย แต่ถามว่าเขายังตัดฝั่งนู้นได้เด็ดขาดไหมก็ยังไม่นะคะ เพราะไพ่มันเลยขึ้นมาว่าจำใจจากไง แต่สำหรับกรณีคนที่เหมือนกับเพิ่งเริ่มชอบกันยังไม่ได้เป็นครอบครัวนะคะ กรณีมีเขามีคนอื่น หรือใครคนใดมีคนอื่นเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเข้ามาจัดการ เช่นถ้าเขามีคนอื่น คุณอาจจะต้องมีการเจรจา มีการคุยกัน ให้รู้เรื่องเลยว่าจะเอากันยังไงนะคะ เพราะดิฉันคิดว่าเขาคงไม่อยากจะปล่อยมือจากคุณน่ะ เท่าที่เห็นในตอนนี้นะคะ แต่ฝั่งนู้นตัดได้ไหมก็ยังตัดไม่ได้หรอก ก็ยังมีเยื่อใยนะคะ แต่ว่าคือเราต้องเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเราและเขาอะดีขึ้นนะคะ ส่วนของกรณี คนที่เหมือนไปแอบชอบคนอื่นเนี่ย ดิฉันคิดว่าคุณก็ระวังจะเป็นฝ่ายถูกจัดการแล้วนะคะ ตอนนี้เท่าที่เห็นคือเราจะไปแทรกแซงในความสัมพันธ์ของคนอื่นน่ะ มัน มันไม่ได้อะนะคะ เพราะว่าไพ่อย่างที่บอกไพ่ใบนี้มันเป็นตัวแทนของคนที่ศักดิ์ต่ำกว่าเนี่ย เขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ถูกบีบบังคับให้จำเป็นที่จะต้อง เลิกกับเราก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้มาดูไพ่ใบถัดไป อันนี้เป็นไพ่สรุป จะไม่เชิงว่าเป็นไพ่สรุปเดียวเป็นไพ่บอกว่าทิศทางที่จะเกิดขึ้นนะคะ ให้ผลดีกับคนที่มีครอบครัวนะคะ แล้วอยากจะรักษาความเป็นครอบครัวไว้ เพราะไพ่ใบนี้แปลถึงการยึดมั่นไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะตีว่าการเป็นครอบครัวก็ยังคงเป็นครอบครัวอยู่ดำรงอยู่ แล้วยิ่งครอบครัวที่แบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่ เอ้ย ครอบ ครอบครัวหลักอะ ครอบครัวที่ถูกต้อง คือคู่ของคุณเป็นคู่ที่แบบคู่ คู่ที่มีการจดทะเบียนกันอย่างถูกต้องนะคะ หรือเป็นคู่ที่เหมือนกับอยู่ด้วยกันจริงๆอะ เปิดเผยต่อสาธารณชนที่ทุกคนรับรู้เนี่ย สถานการณ์แม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย ดิฉันคิดว่ายังอยู่ได้และค่อนข้างมั่นคงด้วย เพียงแต่ช่วงที่เกิดมามันอาจจะมีอะไรแค่เข้ามาสั่นคลอนในชีวิตเรานิดนึงอะ แต่ถ้าคุณตั้งหลักได้คุณจะจัดการกับมันได้ค่อนข้างโอเค แต่ต้องทำนะคะ หมายถึงว่าจัดการคือเราต้องเป็นผู้เข้าไปจัดการให้เรื่องราวมันคลี่คลาย หรือเหมือนกับตัดไฟแต่ต้นลมประมาณนั้นนะคะ ส่วนสำหรับคนที่เริ่มเป็น เริ่มคบ เริ่มชอบกันเนี่ยนะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกต้อง ความรักของคุณก็แปลว่ายังมั่นคงอยู่ เพราะไพ่ใบนี้มันแปลว่าการ คือพอไพ่พระขึ้นมาเนี่ย มันต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามศีลธรรม ตามทำนองคองธรรมอะค่ะ เพราะถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูก ไพ่ก็ขึ้นมาว่า เหมือนโอกาสยังเป็นของคุณอะ คุณยัง ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ แต่ถ้ากรณีคุณเป็นฝ่ายที่ อ่า อย่างเงี้ยนะคะ ใบเนี้ย คือกรณีเราเป็นคนรองหรือว่าเป็น เป็น อ่า เป็นภรรยาน้อย เป็นกิ๊กก็ได้นะคะ หรือว่าเป็น เป็นแค่เป็นคนหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ย ไพ่มันก็ขึ้นมาว่า เขาอาจจะอยู่ถึงแค่ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณแค่ไหนก็ตามเนี่ย เขาก็ยังเลือกครอบครัวเขานะคะ เอ่อ เลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องห่างเหินกันนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยจะลดน้อยลง ไม่เปิดเผยเหมือนเมื่อก่อน หรือว่ามีเวลาให้เราน้อยลง หรือว่าดูแลเราน้อยลงนะคะ ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ที่ดีเช่นกันนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการพัฒนาไปข้างหน้า หมายถึงการเพิ่ม ทำให้เพิ่มพูนนะคะ ดิฉันคิดว่า สำหรับครอบครัวความรักของชาวราศีเมษเนี่ย มันยังมั่นคงอยู่แล้ว เหมือนกับมันจะเริ่มคลี่คลายอ่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นทีละนิดนะคะ อาจจะไม่ใช่ดีขึ้นอย่างฉับพลันเลย แต่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ความรักของชาวราศีเมษ แปลง่ายๆว่ายังคงดีๆอยู่นะคะ หรือถ้ามีปัญหากันก็ยังไม่ได้ขาดจากกัน แต่เท่าที่ดูเนี่ยไพ่ไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ อ้าว สรุปง่ายๆอย่างนี้ค่ะว่า เดือนนี้ชาวเมษเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวปัญหาอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นเนี่ย แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ หรือเป็นเรื่องที่ทำให้คุณตกใจเนี่ย แต่เหมือนกับ มันชัดเจนขึ้นมาแล้วนะคะ ทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงนะคะ เพราะไพ่มันยินดีอะ ยินดีที่ได้รับรู้เรื่องนี้นะคะ หรือว่าเหมือนกับเราคิดมาแล้วแต่เรายังไม่แม่ ไม่แน่ใจเนี่ย ตอนนี้มันเหมือนกับมันปะทุขึ้นมาเลย ทำให้คุณแบบโอเค โล่งโปร่งนะคะ ถึงแม้มันจะหนักก็จริงแต่มันโล่งเลย มันรู้เลยว่าเราจะเอายังไง เขาจะเอายังไงนะคะ แล้วเหมือนกับคู่ของคุณเนี่ย เขาก็เหมือนกับเขายังลังเลอะนะคะ มันเป็นไพ่ของคนงงๆลังเลไม่มั่นใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เขายังอยากอยู่ อยากให้เป็นอยู่ก็คือความสัมพันธ์ที่มีกับคุณน่ะ ยังอยากให้ดำรงอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวด้วยนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเหมือน ถ้าการมีครอบครัวเนี่ย เขายังอยากจะรักษาครอบครัวไว้ ถึงแม้ว่าบางทีคุณจะรู้สึกว่าความรักมันไม่เหมือนเดิมก็ตามเนี่ย แต่ความผูกพันนะคะ มันยังรัดทั้งคู่ไว้ด้วยกันนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ที่เริ่มเปราะบางนะคะ ไพ่มันขึ้นมาว่าสถานการณ์ใบนี้แปลว่าเปราะบางนะคะ ที่ ที่ จะทำยังไงให้มันมั่นคงขึ้นคือ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนมันจากความเปราะบางเนี่ย คุณต้องเหมือนกับถ้าเคยใช้อารมณ์หรืออะไรเงี้ย ตอนนี้นะคะ ต้องเข้าไปดูแลใกล้ชิด ดูแลคนของเราด้วยนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยเขา ถ้าคุณเคยเหมือนกับไม่ใส่ใจเขา ช่วงนี้คุณต้องใส่ใจแล้วนะ เออ แล้วเขาก็เหมือนกับเขาก็มีใจพร้อมที่จะกลับมาหาคุณน่ะนะคะ แต่คุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จากที่เคยแบบ ไม่เคยใส่ใจ เฉยๆเมยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเข้ามาเหมือนกับเอาใจเขามากขึ้น เทคแคร์เขามากขึ้น ดูแลเขามากขึ้น มันเป็นส่วนหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าเขาอะอาจจะเหมือนกับฝ่ายนู้นน่ะนะคะ เขาเลยจำเป็นที่จะต้องเหมือนตัดใจอะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่าง ซึ่ง คิดว่าคู่ของคุณน่ะ เขาก็คงไม่อยากจะตัดเท่าไหร่หรอก เพราะว่า หนึ่ง นอกจากว่าอาจจะรู้สึกชอบแล้ว อาจจะมีเยื่อใยแล้ว อาจจะมีความรู้สึกสงสารด้วยก็ได้นะคะ อ่า แต่คุณต้องเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะต้องการยื่นคำขาด หรือว่า ต้องบังคับคนของเรา แต่บังคับด้วยความละมุนละม่อมนะคะ แต่ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย ทั้งสามใบเลยนะคะ เป็นไพ่ที่บอกถึงตัวแทนของความมั่นคงทั้งนั้นเลยนี่ อ่ะ นะคะ ไพ่ใบนี้ก็บอกแล้วว่า ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ใช่ไพ่สองเหรียญ ถ้าไพ่สองเหรียญนี่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้หมายถึงยึดแน่นมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ความถูกต้องการพัฒนาไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นยิ่งสำหรับคนที่เป็นครอบครัวนะ ดิฉันคิดว่าช่วงเนี้ย คุณมีโอกาสที่จะแก้ไขและทำให้ครอบครัวคุณน่ะกลับมาดีดังเดิมได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้สติแล้วก็ต้องจัดการด้วยความละมุนละม่อมนะคะ แล้วเผลอๆมันจะกลับมาดีกว่าที่คุณคาดไว้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับคนที่ อ่า ยังไม่ได้เป็นครอบครัวนะคะ ความรักของคุณต่อให้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย ดิฉันคิดว่าต่างฝ่ายต่างยังมีใจให้แก่กัน มันก็ทำแบบเดียวกับคนที่มีครอบครัว คือคุณต้องดูแลเขาใกล้ชิดหน่อยนะคะ ช่วงที่เขา อาจจะมีใจให้คนอื่นเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเราก็ได้นะคะ เราอาจจะแบบ ไม่เคยใส่ใจหรือคิดว่าก็เราเป็นแฟนกันแล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเวลาเหมือนกับ มีแฟนเป็นได้แฟนมาแล้วคนนี้คุณเคยแบบจีบเขาคุณทนุถนอมดูแลเขาทุกอย่างพอมาเป็นแฟนเนี่ยคุณกลับปล่อยปละละเลยเขาอะทำให้บางทีมันเป็นภาพไปเนี้ยมันแปลว่าอ่อนไหวก็ได้นะคะ พอมีคนเข้ามาก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณไม่รักแล้วไม่สนใจทำให้เขาอ่อนไหวไป ทั้งๆที่ในใจเขายังรู้สึกรักคุณอยู่นะ ยังรู้สึกผูกพันอยากจะเป็น เอ่อ อยากจะมีกันและกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คุณเลยต้องกลับไปดูแล แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เขากลับมาแล้วพัฒนาการมันก็ขึ้นมาว่า จะดีกว่าที่ผ่านมาค่ะ แต่สำหรับคนที่เหมือนกับ อ่า เขาจะเรียกว่ายังไงนะ เหมือนกับคนที่ถ้าคุณไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า เป็น เป็นที่สองอะ เดือนนี้ก็อาจจะไม่ได้สมหวังมากนักนะคะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นที่คุณกับเขาอาจจะ เอ่อ ต้องห่างไกลกันนะคะ โอเค ประมาณคร่าวๆแบบนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ เมษ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ ยังมีทางแก้ไขได้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ